ตำนานเขาสามมุกเป็นเรื่องที่น่าสนใจในจังหวัดชลบุรี มีความเชื่อว่าเป็นอนุสรณ์ความรักในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย มีหญิงสาวชื่อว่าสาวมุกอาศัยอยู่กับยายที่กระท่อมเชิงเขาสามมุก วันหนึ่งหนุ่มแสนซึ่งเป็นบุตรชายของกำนันบ่าย เศรษฐีแห่งบ้านหินอ่างศิลาได้ทำว่าวไปตกในที่ของสาวมุก สาวมุกจึงเก็บว่าวให้หนุ่มแสนและนี่เป็นจุดเริ่มต้นของความรักระหว่างทั้งสอง ทั้งสองต่างสัญญาว่าจะรักกันชั่วนิรันดร แต่ฝ่ายกำนันบ่ายได้กีดกันความรัก สาวมุกจึงได้ตัดสินใจกระโดดหน้าผา และเมื่อฝ่ายชายชื่อแสนทราบข่าวก็กระโดดฆ่าตัวตายตาม ชาวบ้านจึงได้ตั้งชื่อหน้าผานั้นว่าสามมุก และตั้งชื่อหาดด้านล่างว่าบางแสน และสร้างศาลเจ้าแม่สามมุกแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นอนุสรณ์ความรักของคนทั้งสอง ศาลเจ้าแม่สามมุกนี้เป็นที่สิงสถิตและเป็นที่เคารพสักการะแก่ชาวบ้านและชาวประมง เมื่อเวลาที่จะออกเรือไปหาปลามักจะมีการมาจุดประทัดบนบานขอให้ได้ปลากลับมาเต็มลำเรือ และอย่าต้องเผชิญกับลมพายุ บางครั้งเจอลมพายุกลางทะเลก็จุดธูปบนเจ้าแม่สามมุกให้รอดปลอดภัยจากอันตรายกลับมา ก็สำฤทธิ์ผลเรื่อยมา จากนั้นเมื่อเรื่องราวความรักอันยิ่งใหญ่ของเจ้าแม่สามมุกนั้นแพร่กระจายออกไป ก็มักมีคู่รักชายหญิงมาอธิษฐานขอให้ความรักของตนสมหวัง โดยเขียนชื่อตนกับคนรักไว้บนว่าวแล้วแขวนไว้บริเวณศาลโดยเชื่อกันว่าเจ้าแม่จะคอยคุ้มครองความรักของตนนั้นตลอดไป รู้แบบนี้แล้วรีบไปขอพรกันนะคะ สวัสดีค่ะ